สวัสดีค่ะ ดิฉัน หมู รัตกมลมณีรัตน์ค่ะ วันนี้หมูจะมาโชว์กินก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อตุ๋นคุกกี้ข้าวโอ๊ตลูกเกดข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ใส่กะทิ แล้วก็คุกกี้ที่หมูใส่จานเอาไว้แล้ว แล้วก็น้ำเปล่า1แก้วค่ะ ลงมือทานกันเลย หมูจะเริ่มกินน้ำเปล่าก่อนนะคะ วันนี้หมูจะมาชวนกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นเส้นเล็ก ใส่ตับ ใส่เนื้อตุ๋นค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อตุ๋นค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ นี่เอาไว้แล้วก็จะมีคุกกี้ด้วย แล้วก็มีน้ำเปล่าแก้วหนึ่งค่ะ
เลยรู้เลยว่านี่ถ้าเจ้าภาพจ้างงานไปไม่ผิดหวังแน่ๆสำหรับหนูแต่นี่ในวันนี้นะครับพี่เองขออนุญาตนะผมต้องลงรายละเอียดนะเพราะว่าร้องเก่งเหลือเกินเพลงน้ำตาหางเครื่องเป็นบทเพลงที่หินมากแล้วก็โหด
นี่คือข้าวเหนียวมะม่วง
หินตรงนี้ฮะเป็นทำนองไทยเดิมมันสูงตั้งแต่ที่ขึ้นแล้วขึ้นไปก็สูงสุดแล้วครับแล้วเมื่อไปกลางๆท่อนมันยังมีสูงขึ้นไปอีกกำลังต้องดีในบทเพลงเพลงนี้
เมื่อไหร่กูจะได้แดกวะ
ส้มป๊อกวันนี้หนูอาจจะใช้สี
เล็กๆของเราครับส่วนนี้เป็นผักชีลาวครับแน่นอนครับเราใช้ยอดมันครับหั่นซอยนิดๆครับโอเคครับน่าจะพอแล้วแล้วการเอามายำเป็นเครื่องหอมเครื่องเผ็ดที่เหลื คือตัวที่เป็นน้ำยำน้ำยำนี้มะนาวครับแน่นอนครับ เอาละ มีโบครับอันนี้ เราอยากรู้แน่นอนครับเราใช้น้ำตาลปี๊บใส่เลยครับ สัก2 ช้อนนี้ครับ สัก3 ช้อนก็ประมาณนี้ อาจจะใส่น้ำมะนาวนิดเดียว มะนาวเปรี้ยวนำนิดนึง ถ้าเราใช้น้ำตาลปี๊บเราจะได้ตัวเนื้อที่เป็นยำน้ำยำเข้มข้นแบบนี้เลย เปรี้ยวกับเค็มมักจะมาคู่กันครับ งั้นเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสรส นิดหน่อยครับ หยอกหยอก หอมครับ ซอสปรุงรสเพื่อความเข้มข้นในรูปแบบ ก๋วยเตี๋ยวนี้นะครับ
แล้วหมูก็จะลองกิน เนื้อตุ๋นกับตับนะคะ อร่อยมากเลยอะ น้ำซุปของน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลย นี่คือ ลูกมันเป็นลูกชิ้นค่ะ อร่อยมากๆเลยอ่ะ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมอ่ะลองทานเส้นบะหมี่เหลือง น่าจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเส้นเล็กมันค่อนข้างจะไม่ค่อยอร่อยสู้กับเส้นบะหมี่เหลืองค่ะ <coughs> อร่อยมากๆเลยอะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ แถวแถวแถวสะพานใหม่ บางเขนค่ะ นี่คือ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เออ ไอ้มะม่วงมันเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยว คุกกี้ข้าวโอ๊ต อ่ะ เออ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของหมูต่อไปก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมูรัตกมลมณีรัตน์ต่อไปด้วยนะคะ ด้วยการที่กดถูกใจ ช่องนี้ค่ะ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ Facebook และ Instagram Twitter Hi-Fi แล้วก็ MSN แล้วก็อีเมลของหมูคือ ratkamon01@hotmail.com ค่ะ เฟซคือ Facebook หมูจะมีอยู่2อันนะคะ แต่หมูใช้ Facebook เป็นภาษา อังกฤษค่ะ โอเค <coughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เป็นแฟนคลับของ Mooratkamol ที่ ในวันนี้ ขอบคุณค่ะ See you again คลิปต่อไปท่านทาง ไม่รู้ว่าคลิปต่อไปหมู จะทำ DIY หรือจะกิน หรือทำอะไรก็ได้ที่หมูจะ เอามาโชว์ให้ท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ